ว่ามี groove อยู่ในจิตวิญญาณ
น้องให้กำลังใจได้ดีมาก
หนูร้องไห้สามสี่มากกว่านี้ก็มากไปแล้วแต่ เลิกมองที่ใครมามองแค่ฉันได้เลยแต่ จะมีใครที่น่ารักกว่าเธอได้เท่าฉันอีกไม่มีใครที่จะพูดดีฉันไม่มีหรอก
อย่าดูพวกพี่เลย
เห็นไหม ร้องเพลงต่อดีกว่าเนาะ อ่ะคุณใช้พวกเราเต้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
นี้พวกพี่ก็ต้องใช้หนูร้องเพลงบ้างแล้วแหละ
โอ้ยอย่าเรียกว่าใช้เรียกว่าเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้ร้องกับวง No One Else นะคะ
จริงเหรอครับขอบคุณมากแต่จริงๆเสียดายนะ เขามีเวอร์ชั่นที่เป็นร้องคู่กับคุณว่านธนกิจด้วยอะเพลงนี้ แต่บังเอิญว่าตรงนี้เป็น No One Else ไงไม่ใช่ว่านธนกิจ
No One Else ค่ะ No One Else ค่ะ
แซวนะครับแซวนะครับแล้วก็วันนี้เป็นเกียรติมากจริงๆอย่างที่น้องฟางว่านะครับ ขอให้น้องฟางช่วยกันร้องเพลงนี้เพลงสุดท้ายของเราแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะแล้วก็ ถ้าใครยังอยู่แถวๆบูธอะไรเดี๋ยววันเจอกันแล้วก็วันนี้มีหลายศิลปินเลยครับขอบคุณมากรักษาสุขภาพด้วยนะ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะงามมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอ นั้นสวย กว่า ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาพร้อมกลัวไม่ทัน
และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกันแต่ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้นเธอ เธอเท่านั้นเธอเท่านั้น
ผมว่าไงบ้าง สบายดีนะ
เปิดไปถึงข้างหลังเลยนะคะ
ขอฟังเสียงพี่ฟางสักหน่อยนะฮะ
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน
ความ
อยากรู้เรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกันและต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงคือเธอของเธอเท่านั้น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 
เธอเท่านั้นเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น
แต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
เหนื่อยกันหรือยัง งั้นขอใช้งานหน่อยได้ไหม ลองร้องท่อนฮุกนะฮะ โดยที่เราจะไม่มีดนตรีเลย
ใช่ ฟังเชื่อว่าทำได้
ใช่ แล้วผมว่าเก่งทุกคนเลยนะฮะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ พี่ให้สัญญานะ เดี๋ยวเราพร้อมกันนะ พี่ฟังด้วยกันนะฮะ
ได้เลยค่ะ
One two three four ตั้งแต่วันที่ เธอ ไม่ได้ พอโคตร ขออีกรอบหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ ไม่มี ฉัน จะรอยยิ้ม ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะ ขอบคุณมากมากเลย
ที่ได้พบเธอไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยง ที่เจองดงามรอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ไหนที่เจอที่เจอที่งามที่เจองดงามรอยยิ้มของเธอ
รอยยิ้มของเธอ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
ดีจังเลยวันนี้มีคนจบและจบได้สวยงามด้วยนะครับ
ยังทำได้ดีกว่าที่เราได้เจอ กัน
น้องเอสและพี่ฟางครับ
ขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
วู้